สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันสี่ทุ่มคืนวันพฤหัสนะคะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพนณทิประดา และดิฉันแนสทิคำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นให้ติดตามและค่ะหลังจากที่เกิดความสั่นไหวนะคะหรือว่าแรงเทขายของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกรวมไปถึงสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำด้วยนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่น่าจะมีผลต่อทิศทางการลงทุนนั่นก็คือการตัดสินใจเพื่อพยุงเศรษฐกิจของจีนแหละค่ะล่าสุดนะคะในเช้าที่ผ่านมาค่ะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดเป็นการปรับตัวลดลงแรงนะคะหรือว่าปรับลดลงมากที่สุดในรอบกว่าสี่ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกลางจีนนะคะได้มีการประกาศการตัดสินใจครั้งสำคัญในการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลางระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในประเภทดังกล่าวมากที่สุดค่ะในรอบ สี่ ปีนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่ธนาคารกลางได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นไปก่อนหน้านี้เพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้น หรือว่า Short Term Policy Rate ลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่วนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งหลังสุดเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าการลดอัตราดอกเบี้ยในวันนี้ถือเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายของตลาดซึ่งปกติแล้วธนาคารกลางจีนจะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงกลางเดือนของทุกๆเดือนอัตราดอกเบี้ยตัวนี้นะคะหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลาง เอ็ม แอล เอฟ นั้นถือเป็นอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานที่ธนาคารพาณิชย์จะต้องจ่ายเมื่อมีการกู้ยืมเงินจากธนาคารกลางจีนโดยมีระยะเวลาการกู้ยืม หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเพื่อเสริมสภาพคล่องระยะสั้นให้กับธนาคารพาณิชย์ค่ะ โดยการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของจีนในไตรมาสที่สองนั้นขยายตัวเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และชะลอตัวลงจากไตรมาสที่หนึ่งที่มีการขยายตัว ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความพยายามของจีนนะคะที่หวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้ท่ามกลางความท้าทายหลายด้านเลยนะคะทั้งในประเทศเองแล้วก็นอกประเทศด้วยนะคะไปต่อกันที่อังกฤษค่ะเรื่องของปัญหาทั้งสภาพสังคมแล้วก็เศรษฐกิจนะคะดูเหมือนว่าจะเชื่อมโยงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเพราะว่าข้อมูลล่าสุดน่าตกใจนะคะทางการอังกฤษเขาระบุนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะธุรกิจค้าปลีกต้องสูญเสียเงินนะคะไปกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐสาเหตุเพียงเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการขโมยของในร้านค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษหรือว่า โอ เอ็น เอส ค่ะเปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่าปัญหาขโมยของในร้านหรือว่า shoplifting ในอังกฤษและเวลส์เพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในรอบปีนับจนถึงมีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สู่ระดับที่สูงที่สุดเลยนะคะในรอบ ยี่สิบ ปี โดยช่วงเวลาดังกล่าวนะคะมีการรายงานการขโมยของในร้านค้าที่มีการจดบันทึกค่ะ โดยทางตำรวจนั้นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง เพิ่มขึ้นมานะคะจาก สามแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ครั้งในรอบปีก่อนหน้านั้นค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ นับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยทางสมาคมผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกแห่งสหราชอาณาจักรหรือว่า บี อาร์ ซี นะคะ ระบุว่าปัญหาดังกล่าวนี้ส่งผลค่ะทำให้อุตสาหกรรมค้าปลีกเสียหายเกือบ หนึ่งพัน ล้านปอนด์หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ โดยทางผู้ค้าปลีกระบุนะคะว่าภาพที่แท้จริงของปัญหาดังกล่าวนะคะเลวร้ายยิ่งกว่าตัวเลขที่เราเห็นมากค่ะ เพราะว่ามีการขโมยของในร้านค้าหลายพันครั้งนะคะ ที่ยังไม่ได้มีการแจ้งความต่อตำรวจ เนื่องจากทางเจ้าของร้านเองก็ไม่คิดนะคะว่าตำรวจนั้นอาจจะช่วยเหลือได้ หรือว่าหาตัวคนกระทำผิดมาลงโทษได้ค่ะ ขณะที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานนะคะบอกว่าปัญหาการขโมยของในร้านค้าและความรุนแรงต่อพนักงานเป็นปัญหานะคะที่บรรดาผู้ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ ซึ่งจะรวมไปถึง เทสโก้ จอห์นลูอิส และไพรมาร์ค หยิบยกขึ้นมากล่าวเมื่อปีที่แล้ว สอดคล้องกับรายงานของสหรัฐแล้วก็ที่อื่นๆด้วยค่ะ
เป็นภาพของเศรษฐกิจอังกฤษที่นำมาฝากกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะในโซนอาเซียนกันบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆประเทศค่ะมีความพยายามในการดึงดูดความน่าสนใจ เพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงเข้าสู่ประเทศนะคะ หนึ่งในนั้นก็คืออินโดนีเซียนั่นเองค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะคะ ทางด้านของอินโดนีเซียนั้นได้มีการประกาศใช้วีซ่าทองคำเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักลงทุนต่างชาติ และก็ลงลงทุนในประเทศให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะ ทางด้านของประธานาธิบดีโจโควิโดโดหรือว่าโจโควีได้มีการเปิดเผยว่าทางด้านของอินโดนีเซียมีการเปิดตัวโครงการวีซ่าระยะยาวในวันนี้ค่ะ โดยมีเป้าหมายนะคะเพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ พร้อมโอกาสในการเข้าถึงเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าวีซ่าทองคำนี้นะคะ จะมีระยะเวลา ห้า ปีกำหนดให้นักลงทุนรายบุคคลต้องมีการจัดตั้งบริษัทมูลค่าอย่างน้อย สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่วีซ่า สิบ ปีกำหนดให้มีการ ลงทุนขั้นต่ำนะคะที่ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในขณะเดียวกันนักลงทุนที่ไม่ต้องการจัดตั้งบริษัทก็สามารถที่จะเลือกลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล หุ้นบริษัทมหาชน หรือฝากเงิน โดยกำหนดวงเงินลงทุนขั้นต่ำเอาไว้ที่ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐสำหรับวีซ่า ห้า ปี และ เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับวีซ่า สิบ ปี นักลงทุนที่เป็นบริษัทเองนะคะ ถ้าหากว่าต้องการวีซ่า ห้า ปีให้กับกรรมการและผู้บริหาร ต้องลงทุนอย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนใครหรือว่าบริษัทใดต้องการวีซ่า สิบ ปี ก็ต้องลงทุน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะคะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอินโดนีเซียนะคะ เปิดเผยว่าถ้าหากว่านักลงทุนกลุ่มใดหรือบริษัทใด สนใจนะคะที่จะมาเปิดเมืองหลวงแห่งใหม่นูซันตารา ที่ณปัจจุบันนี้กำลังก่อสร้างอยู่บนป่าที่เกาะบอร์เนียว ด้วยงบประมาณมหาศาลสูงถึง สามจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เขาจะได้รับวีซ่า ห้า ปีเมื่อลงทุนอย่างน้อย ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และได้รับวีซ่า สิบ ปีเมื่อลงทุนอย่างน้อย สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันมีหลายประเทศเสนอโครงการแบบเดียวกันนี้นะคะ ให้กับนักลงทุน แต่ก็ได้มีการยกเลิกโครงการดังกล่าวไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น แคนาดา อังกฤษ และก็สิงคโปร์ เนื่องจากว่ารัฐบาลของประเทศดังกล่าวมองว่ามันไม่ได้ช่วยสร้างงานค่ะ และอาจจะกลายเป็นช่องทางทำให้นักลงทุนนั้นนำเงินร้อนเข้ามาเก็งกำไรในประเทศทดแทนค่ะ
จากวีซ่าทองคำของอินโดนีเซียนะคะ กลับมาดูที่บ้านเรากันบ้างค่ะ ไม่ใช่เรื่องของทองคำแต่เป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์นั่นเองค่ะ ล่าสุดทางสอทเองก็ออกมาพูดเลยนะคะว่ามีการปรับลดการผลิตรถยนต์ปีนี้ค่ะ ลงไปนะคะเหลือที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคัน หลังจากที่เศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อนั้นไม่อำนวยค่ะ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทค่ะปรับเป้าผลิตรถยนต์ปีนี้นะคะ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิม หนึ่งล้านเก้าแสน คัน เหลือที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คันค่ะ ลดลงไปถึง สองแสน คันนะคะ หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือลดลงไป สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นการปรับเป้าเฉพาะผลิตขายในประเทศนะคะ ลดลงไปจาก เจ็ดแสนห้าหมื่น คัน เป็น ห้าแสนห้าหมื่น คันค่ะ จากปัจจัยลบหลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นหนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ ในขณะที่รายได้ครัวเรือนต่ำจากการที่เศรษฐกิจนั้นเติบโตต่ำ การลงทุนจากต่างประเทศเองรวมถึงดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ลดลงด้วยนะคะ คนมีรายได้ลดลงค่ะ ประชาชนระวังการใช้จ่าย หน่วยงานเศรษฐกิจหลายแห่งก็ลดการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยลงนะคะ สถาบันการเงินเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อรถยนต์ โดยเฉพาะรถกระบะค่ะแล้วก็จำนวนแรงงานวัยทำงานก็น้อยกว่าเพื่อนบ้านนะคะ จากการที่อัตราการเกิดต่ำ ทำให้นักลงทุนนั้นลังเลในการลงทุน เพราะว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางสอทนั้นยังคงประมาณการผลิตรถยนต์เพื่อส่งออกเอาไว้เท่าเดิมค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะคะ เนื่องจากยังมีปัจจัยบวกค่ะ จากการที่ยอดขายรถยนต์ของประเทศคู่ค้า สามในสี่ ของตลาดส่งออกนั้นยังคงเติบโตได้นะคะ อย่างเช่น ออสเตรเลีย สหรัฐ ยุโรป ตะวันออกกลาง ขณะที่เศรษฐกิจของประเทศจีนนั้นยังเติบโตค่ะ ส่งผลดีต่อประเทศในเอเชียนะคะ ที่มีสัดส่วนถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ที่ไทยส่งออก และนอกจากนี้นะคะ ยังคาดการณ์ค่ะ ว่าเฟดนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยลงด้วย ส่วนเรื่องของปัจจัยลบที่ยังคงต้องจับตากันต่อไปค่ะ โดยเฉพาะสงครามการค้านะคะ แล้วก็สงครามยูเครนกับรัสเซีย สงครามอิสราเอลกับฮามาสที่อาจบานปลายด้วย การเพิ่มการเข้มงวดในการควบคุมเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐ ส่งผลให้เกิดการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ และเศรษฐกิจจีนนะคะ ที่ถ้าโต ในอัตราที่ต่ำจะส่งผลต่อเศรษฐกิจประเทศในเอเชีย ซึ่งเป็นตลาดส่งออกอันดับสองรองจากตลาดออสเตรเลียได้ค่ะ
ถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมยานยนต์ละค่ะ ที่ณปัจจุบันนะคะ ยอดการผลิตภายในประเทศลดลง แล้วก็มียอดของความต้องการใช้รถยนต์ อี วี เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะ สำหรับภาคธุรกิจที่สนใจอยากจะหาสภาพคล่องกันบ้างนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ อยากจะขอกู้เพื่อซื้อบ้าน และอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานต้องไม่พลาดงานนี้แหละค่ะ งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชนะคะ กำลังจะจัดขึ้นแล้วในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo เปิดเผยค่ะว่าวารสารการเงินธนาคารจะจัดงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบแปด Money Expo สองพันยี่สิบสี่ โคราช ในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์ โคราช ภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคน สอดรับกับนโยบายการเงินของภาครัฐและธนาคารแห่งประเทศไทยที่ไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการเงินดิจิทัลนะคะธนาคารสถาบันการเงิน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทจัดการลงทุน ประกัน ส่งตรงบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินเชื่อบัตรเครดิต บัตรเงินสด เงินฝาก digital banking online banking สลากออมทรัพย์ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ รวมถึงการลงทุนในหุ้น กองทุนรวมตราสารหนี้และทองคำ ด้วยเงื่อนไขสุดพิเศษไปฝากพี่น้องชาวโคราชและก็อีสานตอนล่างค่ะ และแน่นอนนะคะว่ามีงานสัมมนาดีๆไปฝากกันด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะหานะคะ หุ้นน่าสนใจในการลงทุน หัวข้อในครั้งนี้คือหุ้นเทคนิคแจม ยิงกำไรยาวครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยากรค่ะได้รับเกียรติจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดนะคะ ไปพบกันในวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไป อย่าลืมไปพบกันนะคะ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์ โคราชค่ะ ไปร่วมงานกันก็ได้ หรือว่าใครอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดผ่านออนไลน์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โปออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะคะ Money Expo โคราชจัดกัน เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะคะ ที่ The Mall โคราชค่ะ ส่วนช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ ช่วงหน้ากลับมาเราจะมาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ จะพาไปดูหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่น่าสนใจในครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ ช่วงที่สองของ Money Today ค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ เราจะพาไปดูเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ วันนี้จะพาไปดูหุ้นในอุตสาหกรรมเด่นนะคะ สำหรับครึ่งปีหลังของปีนี้มีอะไรติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ ถ้าเราดูจาก earning upgrade ของคุณกิตพลเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าในช่วงสักประมาณตั้งแต่ต้นกรกฎาคมเป็นต้นมา เริ่มดูสีเขียวสบายตามากขึ้นนะคะ ดูดีเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ งั้นเรามาเจาะกันค่ะสำหรับ top pick ในรายกลุ่มอุตสาหกรรมที่ไฮไลท์มานะคะ ค้าปลีกนี่มันยังมีตัวที่นอกเหนือจาก Digital Wallet ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆค้าปลีกเราชอบ ซี พี โอ กับ ที เอ็น พี นะครับ
อ่า
ตัวด้านเซเว่นนะครับรวมกับทั้งห้างธนพิริยะซึ่ง
ค่ะ อืม
น่าจะค่อนข้างได้ผลดีจากเรื่องของตัวการบริโภคขณะเดียวกันถ้าเราไปตามดูหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่มาสองที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่า Same Store Same Store Sale หรือยอดขายสาขาเดิมเนี่ย ในธุรกิจค้าปลีกหลายตัวเลยที่ติดลบครับระดับสองหลักนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเราไปดูธนพิริยะเอง Same Store Sale Growth ยังเป็นบวกอยู่นะครับผมคิดว่านี้เป็นภาพสัญญาณเชิงบวกนะว่าแสดงว่าตัวธุรกิจของเขาเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งกว่า ภาพของการค้าปลีกโดยรวมนะดังนั้นก็ในกลุ่มค้าปลีกถ้าจะมองเราก็มองตัวนั้น ซี พี โอ นะครับแล้วก็ตัวของ ที เอ็น พี ธนพิริยะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นไปที่กลุ่มอื่นๆต่อกันบ้างค่ะ เรามองยังไงบ้างคะ
มาดูในกลุ่มอาหารนะครับกลุ่มอาหารต้องบอกว่าภาพที่ดีขึ้นเนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุนะครับคือ
ค่ะ
หลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงแล้วราคาเนื้อสัตว์ก็ยังไม่ได้ฟื้นแบบเยอะมากมายอะไรนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะพบว่าผลประกอบการของกลุ่มนี้ที่ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าต้องพึ่งราคาเนื้อสัตว์อย่างเดียวครับต้นทุนที่ลดลงก็เป็นตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าในภาพนี้ ตัวทางด้าน ตัวในกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยที่เราชอบในปีนี้ครับบวกกับการที่เราเห็นว่า farm income มันจะพลิกจาก ติดลบเนี่ยมาเป็นบวกมากขึ้นก็จะไปดีกับตัวทางด้าน หุ้นอย่างเช่นเบทาโกรนะครับซึ่งเบทาโกรเองเนี่ยก็ทำเนื้อสัตว์ทั้งเนื้อไก่เนื้อหมูนะครับแล้วก็มีภาพที่มันปรับดีขึ้นนะครับ valuation เองก็อยู่ในจุดที่เราคิดว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าภาพของทางด้านธุรกิจมันมีการฟื้นตัวได้ดีจริงๆไม่ว่าจะในขาของราคาเนื้อสัตว์หรือจะเป็นขาของต้นทุนก็ดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าภาพของเบทาโกรเองก็เป็นตัวที่เราชอบนะทีนี้ถ้าตัวเล็กหน่อยก็อาจจะเป็นตัว ที เอฟ จี นะครับนะพวกเนื้อไก่เองต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ในกลุ่มนี้ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังหรือหาจังหวะในการที่จะเฝ้า stop loss ดีๆหน่อยก็คือตัวโคโคโค่นะครับธุรกิจน้ำมะพร้าวแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวกับมะพร้าวเนี่ยกำไรจะดีมากๆในช่วงไตรมาสสามน่าจะน่าจะยังทำไฮต่อเนื่องได้เพียงแต่ว่าราคาก็วิ่งมาค่อนข้างจะแรงแล้วดังนั้นภาพของราคาหุ้นของโคโค่เอง จากนี้ไป ยังมีโอกาสปรับขึ้นได้แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวัง downside จากการเก็งกำไรไว้ให้ดีด้วยครับ นอกจากกลุ่มค้าปลีกไปแล้วนะครับไอ้สุดท้ายเราก็มองว่า คนที่น่าจะน่าจะกลับมาดีกลุ่มหนึ่งแล้วก็อาจจะยังไม่เห็นสัญญาณบวกมากนะแต่ว่าต้องต้องเฝ้าติดตามดูเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มของด้าน tourism นะครับกลุ่มกลุ่ม การท่องเที่ยวเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสสองดูแย่เพราะว่าเข้าสู่ช่วงของ low season ของการท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือคนก็กลับบ้านกลับเมืองไปหมดนะฝรั่งที่เคยมาช่วงหนาวมากเนี่ยพอถึงประมาณสัก ปลายกุมภาต้นมีนาก็จะเริ่มหนีกลับประเทศกันแล้วเพราะว่าผ่านช่วงหนาวสุดๆไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้ามาดูเราก็จะพบว่าเอ้ยสัญญาณบวกของการเติบโตของนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงของ เดือนเจ็ดมันมีสัญญาณที่มันปรับดีขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้ว ตัวธุรกิจถ้าเราไปเช็คเป็นรายตัวครับอย่างเช่น ธุรกิจภาคบริการการท่องเที่ยวอย่างเช่นพวกสปานะครับก็จะถือว่ามีสัญญาณที่มันดูค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ รวมไปถึงตัวของทางด้าน โรงแรมหรือที่พักต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวของทางด้านสายการบินในช่วงของเดือนไตรมาสสามเนี่ยหรือว่าหลังจากเดือนเจ็ดไปแล้วเนี่ยก็มีทิศทางที่มันจะปรับดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในกลุ่มของพวก ที่น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังอย่างเช่นท่องเที่ยวเนี่ยถ้านักลงทุนจะมองเราก็แนะนำให้มองใหญ่ตัวเล็กตัวครับตัวใหญ่ก็คือ เอ โอ ที ครับแต่ตัวเล็กเราก็มองตัวของทางด้านสปาที่ทำธุรกิจของทางด้านให้บริการทางด้านของตัวสปาแล้วก็พวกการนวดครับ
ค่ะอ่าแล้วโรงไฟฟ้าล่ะคะ ในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่บอกว่าเป็นตัวใหญ่ที่มีโอกาสน่าจะได้รับผลดีเนี่ยนะคะ เรามองตัวไหนเอาไว้บ้างคะ
ครับก็ต้องบอกจริงๆโรงไฟฟ้าได้หลายตัวเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าแม้กระทั่งกัฟเองก็ได้ด้วยนะครับเพราะมีประเด็นเรื่องของการควบรวมระหว่างอินกับอินทัชด้วยเพียงแต่ว่าณวันนี้ถ้าจะมามองตัวที่มันน่าจะล็อก
ค่ะ
downside ได้นะครับผมก็แนะนำเป็นราชบุรีกับเอ็กโกนะครับสองตัวนี้บน พี อี อยู่ประมาณแถว เจ็ดถึงแปด เท่านะครับแล้วก็ปันผลอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของทางด้านผลประกอบการก็ต้องอย่างราชบุรีเองผลประกอบการเองก็อยู่ที่ทางที่มันปรับดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตลาดเองอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออาจจะมี downside แต่ว่าด้วยปันผลที่อยู่ระดับนี้ครับแล้วก็จะเห็นว่าตั้งแต่ การขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเกิดขึ้นเนี่ยราคาหุ้นเคยอยู่ห้าสิบกว่าบาทนะตอนนี้ราคาดอกเบี้ยขึ้นมาจนกระทั่งมา ตึงเต็มที่แล้วเนี่ย ตัวทางด้านเราก็มองว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะเป็นกลุ่มที่ได้ผลดีจากการลดลงของดอกเบี้ยในช่วงต่อไปนะแต่นั้นผมคิดว่าลองไปทำการบ้านในในกลุ่มนี้ดูครับ
ค่ะอ่าตัว ไอ ซี ที ล่ะคะ กลุ่มสื่อสารใช่ไหมคะ เรามองตัวไหนเอาไว้บ้างคะในกลุ่มที่เป็นท็อป
ก็ต้องบอกว่า ไอ ซี ที เนี่ยเรามองถ้าระยะสั้นนะครับเราคิดว่าตัวใหญ่อย่าง Advance น่าสนใจครับเพราะว่าเราเห็นประมาณเราโมเมนตัมการปรับประมาณการกำไรของ Advance เนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ที่ valuation เองเนี่ยยังเทรดอยู่ในโซนต่ำนะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าไปดูหุ้นหลังถ้าไปมองประเด็นประเด็นของการกลับมาของรายจ่ายภาครัฐนะครับในกลุ่มพวกนี้จะไปดีกับหุ้นของพวกทางด้าน System Integration ก็จะไปดีอย่างเช่นตัวของสามารถ Corporation เป็นต้นนะครับก็ตรงนี้อาจจะรอจังหวะหน่อยได้ครับถ้าซื้อเลยนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นตัว Advance นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามองจังหวะว่าเอ๊ะลงมาปรับฐานรอบนี้แล้วจะซื้อตัวไหนนะครับผมคิดว่าตัวสามารถเองก็เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนเองน่าจับตาหรือน่ามองภาพของการฟื้นตัวครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับเรากันต่อนะคะ Money Today ค่ะ ช่วงนี้มาดูกิจกรรมนะคะ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตค่ะ
ค่ะ
โดยทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะ ได้เปิดตัว iSmart แปดสิบทับหก ชำระเบี้ยสั้นรับเงินคืนทุกปีค่ะ คุณบุภาวดีโอวราริน ประธานเจ้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลและภาพลักษณ์องค์กร และการสื่อสารองค์กร บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงนะคะ ตัวแทนฝ่ายขายและลูกค้าคนสำคัญกว่า ห้าร้อย คนค่ะ ไปร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ iSmart แปดสิบทับหก ณ โรงภาพยนตร์ สยามภาวลัย Royal Grand Theatre by กรุงไทยแอคซ่าไลฟ์โดยทางคุณบุภาวดีนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่ากรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ iSmart แปดสิบทับหก ไม่มีเงินปันผล แบบประกันตลอดชีพนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนคนไทยให้วางแผนชีวิต ฉลาดคิดเพื่ออนาคต ซึ่งครอบคลุมนะคะ ทั้งด้านความคุ้มครองชีวิต และด้านการสะสมทรัพย์ค่ะ มีระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัยสั้นเพียงแค่ หก ปี คุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบ ปี ให้ความคุ้มครองชีวิตนะคะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งรับเงินคืนทุกปีด้วยค่ะ ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ หนึ่ง ถึงปีกรมธรรม์ที่ครบอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ และเบี้ยประกันภัยค่ะ ยังสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปี โดยเงื่อนไขนั้นเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนดค่ะ
เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ iSmart ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อวางแผนชีวิต ฉลาดคิดเพื่ออนาคต ยังสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทที่เราให้ความสำคัญกับลูกค้า หรือการมีลูกค้ามาเป็นที่หนึ่ง และเป้าหมายสูงสุดของบริษัทที่จะเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต และบริการให้สามารถเข้าถึงผู้คนให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนสามารถดูแลครอบครัว ธุรกิจ และชุมชนได้อย่างมั่นใจ เพื่อให้ทุกชีวิตได้เดินหน้าสู่อนาคตที่มั่นคง พร้อมเคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแบบประกันตลอดชีพ iSmart แปดสิบทับหก ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ เบอร์โทรนะคะ หน หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ขีด แอคซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งความคุ้มครองที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการลงทุนในกองทุนกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นมุมมองของผู้จัดการกองทุนค่ะ ที่มองถึงภาพรวมการลงทุนณปัจจุบันทั้งในและต่างประเทศ มีมุมมองเชิงบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางด้านของคุณชวินดาหานรัตนกูลในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนเปิดเผยค่ะว่ามีการสำรวจความคิดเห็นผู้ลงทุนสถาบันไทย ในมุมมองของภาวะเศรษฐกิจนะคะ ดอกเบี้ยและปัจจัยหลักที่มีผลต่อการลงทุน ในภาพรวมนั้นมีมุมมองเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังคงให้น้ำหนักความสำคัญกับปัญหาเรื่องของเสถียรภาพการเมือง ปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัจจัยลบ ที่อาจจะฉุดรั้งภาวะเศรษฐกิจ ลดทอนแรงจูงใจในการลงทุนพร้อมคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะว่าในปีนี้อาจจะยังคงอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่มีบางส่วนก็คาดว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ให้น้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะว่าอาจจะมีความผันผวนในระยะสั้น แต่มีมุมมองเชิงบวกมากขึ้น เน้นหลักการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลาย ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน อสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานและทองคำเน้นลงทุนในหุ้นขนาดปานกลางถึงขนาดใหญ่ กลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจก็คือกลุ่มการค้าพาณิชย์ กลุ่มบริการทางการแพทย์ กลุ่มท่องเที่ยวสันทนาการ กลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มเทคโนโลยีและการสื่อสาร กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และให้ความสำคัญต่อการลงทุนในรูปแบบของ อี เอส จี Investing หรือว่าเน้นในเรื่องของความยั่งยืนด้วยค่ะสำหรับมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกในระยะเวลา หนึ่ง ปีข้างหน้านะคะ ส่วนใหญ่เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกจะทรงตัว และอาจจะชะลอตัวลงบ้าง รับผลกระทบจากภาวะสงครามที่ยืดเยื้อ ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองระดับประเทศ อัตราเงินเฟ้อ อัตราการเติบโตของ จี ดี พี ที่ชะลอลงในบางประเทศที่เป็นเศรษฐกิจหลักค่ะ
ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ที่เรานำมาฝากกันค่ะ แม้ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเองอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้าง แต่ว่ายังคงมีมุมมองที่เป็นบวกอยู่เช่นกันนะคะสำหรับเศรษฐกิจในบ้านเราค่ะ
หมดเวลาแล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ